สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม แล้วเราก็จะดังไฟนึ่งข้าวกันนะครับผม ไฟนึ่งข้าว ซักเสื้อผ้าด้วยนะครับผม นึ่งข้าวด้วยนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านนะ ทุกคนนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิป กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม มา มาครับ FC นึ่งข้าวด้วยกันเด้อ มา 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 นึ่งข้าวด้วยกันครับ ข้าวนึ่งน้ำกันนะครับ FC แบงค์นะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็จะสับข้าวใส่แล้วนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ติดตามคลิปนี้นะครับ ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับผม FC เนาะ บรรยากาศยามตอนเช้ากันนะครับผม สายแล้วนะครับผม นึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับ FC ทางบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวเย็นกันนะครับ FC ป่ะ เป็นยังไงนะ ทำต้นสไลด์นะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้สายนะครับ ตอนนี้โจ้ก็จะไปเอาข้าวเย็นมาจกใส่นะครับผม คุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับผม คุณ FC ทางบ้านน่ารักท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การยามตอนเช้านะครับผม นึ่งข้าวนะครับผม จะนึ่งข้าวเสร็จแล้วเราก็จะตากเสื้อผ้า ขดผักขดหญ้ากันนะครับผม FC ทางบ้านน่ารักเธอทุกคนนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายนะครับ วันนี้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม FC ข้าวนึ่งนานะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องโจ้สายดีนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ